สวัสดีนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่บ้านดูพระเครื่องครับผมก็จะพามาดู พระที่เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งฮะซึ่งราคายังไม่แพงมากครับผม เขาเรียกว่าเป็นพระเนื้อผง ที่เขาเล่นหาในวงการอยู่นะก็คือ เป็น สมเด็จนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามฮะอันนี้จะเป็นถือว่าเป็นรุ่น2ของวัดนะครับเพราะว่าอันนี้ออกปี 2515 ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระพิธีนะครับผมพระพิธี ที่มีเกจิดังๆที่มาเสก ก็เยอะเหมือนกันนะ หลักๆแล้วก็จะมีหลวงปู่โต๊ะ ครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวง ปู่เฮง หลวงพ่อเอียประมาณนี้คร่าวๆครับจริงๆมีหลายเกจินะแต่ว่า หลักๆก็จะมีหลวงปู่โต๊ะเนี่ยฮะหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อนอเนี่ย หลวงพ่อนอนี่เขาสร้าง เป็น ตะกรุดนะฮะตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่ดังนะหลวงพ่อนอ ก็ องค์นี้เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ ไข่ปลาเรือนนะฮะ เป็นพิมพ์ไข่ปลาเรือน บล็อก B นะครับผมมันจะมีทั้งหมด3บล็อกนะครับไข่ปลาเรือนมีบล็อก A บล็อก B บล็อก C ที่เรียกตามบล็อกเนี่ยก็คือบล็อกแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ชำรุดมากนะครับผม พิมพ์เพิ่มอะไรเนี่ยยังไม่มีแตกไม่มีอะไร ถ้าเกิดมีตำหนิอะไรมาก็จะลองลงมาครับผมมีเป็นพิมพ์ B พิมพ์ C อะไรเงี้ยฮะแต่ก็คือไม่พิมพ์เดียวกัน อันแรก เนี่ยขอบ เดี๋ยวมาส่องดูกันดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่ของแท้จะต้องมีรอยแป้งนะครับผมเนี่ยเป็นผงๆเม็ดๆเนี่ย เพราะว่าเป็นรอย เป็นแป้งนะครับผมที่เขาโรยไว้ตอน จะปั๊มพระไม่ให้พระเนื้อพระติดนะฮะ เวลางัดออกมาก็จะได้ งัดง่ายๆนะครับผม ไข่ปลาเรือนที่เขาเรียกไข่ปลาเรือนก็จะเป็นตรงนี้ เนี่ยที่เป็นเม็ดตรงนี้ครับผม บางองค์ติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับผม ตรงนี้จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ยังพอเห็นลางๆอยู่นะ นี่ ไข่ปลาเรือนส่วนใหญ่ก็ เนื้อพระจะหนานะครับนี่อันนี้เป็นรอยหด พระถ้าเกิด 30-40 ปีก็จะมีรอยหดนะครับผมธรรมชาติ เดี๋ยวดูรอยข้างครับ ด้านข้าง เนี่ยจะมีรอยหดอยู่ครับ อันนี้จะเป็นรอยตัดนะเวลาเขากดเครื่องตัดออกมาอย่างเงี้ย จะมีรอยตัดอยู่ที่แบบเป็นเส้นๆเนี่ยฮะ เนี่ยจะมีมวลสารมีอะไรครับมีรอยหดตัว เนี่ยนี่ก็เป็นรอยตัดเหมือนกัน แล้วก็ที่สังเกตนะครับผม ที่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ B อ่ะ ก็คือจะมีตรงเนี้ยฮะ เนี่ย ตรงซุ้มครับ ซุ้มข้างล่างอ่ะ เนี่ยจะมีเป็นตำหนิ เป็นหลุมนะครับผม ที่เป็นตำหนิอ่ะ ตรงขอบพระครับผม ขอบซุ้มอ่ะ ด้านล่างใกล้ๆฐานนะฮะ เดี๋ยวไม่ค่อยโฟกัสเลย เนี่ยฮะ เนี่ยที่เป็นหลุมเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ B จะมีทุกองค์นะฮะ ด้านหลังอะ หนึกก็ยังพอเห็นจางๆนะครับผม นี่เป็นรอยหดนะ นี่ ค่าแป้งต้องมีนะฮะ จะติดบางติดมากหรือว่าติด นิดหน่อยก็ต้องมีนะครับผม เพราะว่า เป็นมาตั้งแต่พระอยู่แล้วฮะ เนี่ยตามค่าจะเป็นคล้ายๆแป้งครับ ฝุ่นอย่างเงี้ย ต้องมีฮะ มวลสารก็เขาพยายามทำให้ใกล้เคียงของต้นฉบับนะของหลวงปู่โต สร้างครบ เนื่องโอกาสครบ100 ปีนะผมของ หลวงปู่โตมรณภาพครับ ครบ100 ปี แสดงว่าหลวงปู่โตต้องมรณภาพประมาณ 2415 นะฮะ ก็เลยสร้างรุ่นนี้มาเรียกรุ่น100 ปีนะฮะ นี่ด้านหลังนะ พระพวกนี้ออกบัตรได้นะครับผม ออกบัตรทางสมาคมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นพระที่ยังไม่แพงมากนะครับ อย่างนี้ก็ประมาณสักหมื่นต้นๆนะเล่นหากัน พิมพ์เส้นด้าย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกพิมพ์เสียนโตอะไรเงี้ยครับ เสียนโต A เสียนโต B ก็ ว่าหลักหมื่นไปลายๆบางทีก็เป็นแสนก็มีฮะ แล้วแต่ความสวย นี่ ส่วนใหญ่ก็จะบาง ไอ้ก็จะหนานะครับ พระสมเด็จ แต่บางองค์บางก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี เพราะรุ่น100 ปีนี่มีหลายบล็อกนะ ทำเยอะ เนี่ยรอยหดต้องมีแล้วก็รอย ตัวตัดต้องมีเนี่ย ตัดเครื่อง ตรงนี้สมบูรณ์นะฮะไม่หักไม่ซ่อมเลย ไม่มีอุด ก็เพื่อนๆที่ สนใจนะที่แบบว่าไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบดิเขาเรียกว่าไม่ไหวกับ พระราคา หลักล้านหลักอะไรเงี้ยอาจจะไกลตัวหน่อยก็เล่นรุ่น2ก็ได้ฮะ ราคายังไม่แพงมากฮะ จริงๆจะมีอีกพิมพ์นะพิมพ์ที่เป็นรูประฆังแล้วก็มีสมเด็จโตอยู่ข้างในอ่ะอันนั้นจะหลักพันเอง 3,000 กว่า 2,000 ประมาณเนี้ย แล้วแต่คนชอบฮะ โอเควันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูพระอะไรก็ คอยติดตามแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับผมขอบคุณมากครับ